สวัสดีค่ะ วันนี้พี่การจะพามาชมรถ MG4 นะคะ คันนี้สีขาวค่ะ มาในชุดแต่งของ S-SPORTY นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นดีมากๆเลยนะคะคุณลูกค้า ชุดแต่งนะคะ ตอนนี้แถมฟรีให้ แล้วก็ ฟรีชุดประตูท้ายไฟฟ้าและฟรีดาวน์ด้วยนะคะนี่ค่ะความสวยงาม โปรโมชั่นของพี่การนะคะก็คือตอนนี้ ของเดือนโปรโมชั่นของเดือน มกราคมนะคะ ฟรีชุดแต่งฟรีดาวน์ ฟรีประตูท้ายไฟฟ้าค่ะ หรือคุณลูกค้าจะเลือกเป็นฟรีชุด ประตูท้ายไฟฟ้าแล้วก็เป็นล้อแม็กขอบ 18 นะคะ เป็นโปรโมชั่นของเดือนมกราคมนี้ ลูกค้าที่สนใจ MG4 นะคะ สามารถติดต่อรับโปรโมชั่นกับพี่การที่ MG Eris สาขาลำลูกกาได้เลยนะคะ คุณลูกค้าโปรโมชั่นดีสุดๆเลยค่ะ ก่อนที่ มาตรการ ของรัฐบาลส่วนลดของรัฐบาลจะหมดลงนะคะ คุณลูกค้านี่ค่ะ
Wow.
ชุดแต่งสวยมากๆเลยค่ะ คุณลูกค้าสนใจเป็นชุดแต่ง ประตูท้ายไฟฟ้าฟรีดาวน์หรือ สนใจเป็นประตูท้ายไฟฟ้าและล้อแม็กขอบ 18 นะคะ สาวก ที่ชอบการแต่งรถนะคะ ต้องพลาดไม่ได้เลยนะคะ กับ โปรโมชั่นของเดือนมกราคมปี 2567 นี้นะคะ ที่ MG Eris สาขาลำลูกกาของเรานะคะ โปรโมชั่นดีสุดๆเลยค่ะ สนใจติดต่อพี่การตามเบอร์โทรด้านล่างนี้เลยนะคะ คุณลูกค้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ